การเดินทางตรวจเยี่ยมพื้นที่จัดทำโครงการ ภูมิคุ้มกันจากใจ เพื่อเด็กไทยสู่ฮีโร่ Social Vaccine for Hero ของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 67 หมู่ช้าง วันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ส่งเสริมต้นทุนทางจิตวิทยาทั้ง 4 ด้าน ให้เด็กและเยาวชนชุมชนคลองเตย มีชีวิตที่มั่นคง ปลอดภัย อยู่ในสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ Hope Efficacy Resilience Optimistic ปัญหา เด็กเยาวชนในชุมชนคลองเตย มีปัญหาทางด้านครอบครัว ยาเสพติด และอาชญากรรมเป็นจำนวนมาก วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ให้สามารถพัฒนาไปสู่อนาคตที่มั่นคงและปลอดภัย สร้างทักษะชีวิตที่สามารถอยู่ได้ในสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถเข้ามาพัฒนาชุมชน และสังคมต่อไปในอนาคต การดำเนินการ 1. Waste Wittaya Zero waste ให้ความรู้ในการจัดการขยะ แยกขยะ 2. ค่ายภาษาอังกฤษ 3. กีฬาปากัวร์และฟรีรันนิ่ง 4. การอบรมฝึกอบรมด้านเทคโนโลยี 5. การฝึกอบรมด้านการเงิน จัดตั้งธนาคารโรงเรียน 6. การให้ความรู้ด้านสุขภาพ ผลเสียของยาเสพติด 7. แนะแนวเส้นทางอาชีพ เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจของอาชีพต่างๆ 8. เกมกระดานเสริมทักษะ บอร์ดเกม เรียนรู้ผ่านสถานการณ์จำลอง มีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาการศึกษาเข้าร่วมประเมินกิจกรรม